สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครูไทบ้านนอกครับ มาหน้ามาหน้า แต่ว่ามาพ้อเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกจิกพี่น้องเต็มอยู่ไปเดี๋ยวไปเก็บนำกันพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับเด้อที่รับชมรับฟังนำกันครับ ขอให้โชคโชคมันมานำกันครับ สวัสดีครับ